ท่าออกกำลังกายสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ เรามาเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะจะชื่อว่าท่าสควอตเราจะทำท่าแบบนี้ 3 เซตนะคะ เซตละ 20 ค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักประมาณ 10 วินาทีค่ะ แล้วก็จะเริ่มทำท่านี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ 20 ครั้ง 3 เซตค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ท่านี้ชื่อว่าเล็กลังนะคะ 20 ครั้ง 3 เซตเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเราก็มาออกกำลังกายต้นแขนกันบ้างนะคะ ท่านี้นะคะก็จะทำ3เซตเหมือนกันนะคะ เซตละ 20 ค่ะ สู้ๆนะคะคุณแม่ แล้วก็ท่านี้นะคะ 20 ครั้ง 3 เซตค่ะ ท่านี้เราก็จะชกไปข้างหน้านะคะ 20 ครั้ง 3 เซตค่ะ ต่อกันที่ท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้นะคะ ก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ 20 ครั้ง 3 เซตนะคะ ถ้าคุณแม่ท่านใดไม่ไหวนะคะ เราก็จะทำแค่เซตเดียวหรือ 2 เซตก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่คุณแม่แม่ไหวนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวรอเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ